วันหนึ่งเนี่ยปรากฏว่าพ่อเดินผ่านนะครับร้านเบเกอรี่แล้ววันนั้นเนี่ยบังเอิญเป็นวันที่คุณพ่อเนี่ยคือเงินเดือนออกพ่อก็ซื้อเค้กไปแล้วก็พอไปถึงบ้านเนี่ยก็บอกลูกๆลูกๆลูกๆมาดูอะไรนี่สิลูกก็วิ่งออกมาดูปรากฏว่าพ่อก็โชว์เค้กให้ดูลูกดีใจมากเลยกระโดดตบมือดีใจเย่เย่เย่นะฮะโอ้ดีใจจังวันที่พ่อซื้อเค้กมาให้ลูกเนี่ย เป็นคนที่รับประทานเค้กเก่งมากเลยชอบรับประทานเค้กพ่อก็หยิบเค้กออกมาทีนี้พ่อก็เอามีดนะครับกำลังจะตัดเค้กปรากฏว่าลูกบอกว่าไม่ได้พ่อ คนละครึ่งไม่ได้ลูกคนโตก็บอกว่าหนูโตกว่าหนูต้องได้มากกว่าเพราะหนูกินจุกว่าส่วนน้องคนเล็กก็บอกว่าไม่ได้หนูก็กินเก่งไม่แพ้พี่และพี่เนี่ยเกิดมาก่อนหนู2 ปีพี่กินเค้กล่วงหน้าหนูไปแล้วเพราะฉะนั้นหนูต้องได้เค้กมากกว่าพี่ผมเรียนถามว่าถ้าท่านเป็นพ่อคนนั้นเนี่ยท่านจะตัดเค้กแบ่งให้ลูกสัดส่วนยังไงครับคุณหมวยแก้ปัญหานี้ไงดีครับ คุณหมวยบอกว่าก็แบ่งครึ่งก่อนตัดแบบเป็นชั้นขนมชั้นเลยใช่ไหมฮะนะครับ ทีนี้ผมถามต่อว่าถ้าเกิดเราตัดในลักษณะนั้นเนี่ยนะ สุดท้ายแล้วนะถามว่า ลูกยังได้คนละครึ่งไหม คนละครึ่งนะมีความคิดไหนครับ จะตัดไงดีฮะ จะแก้ปัญหานี้ยังไงดี เดี๋ยวใกล้จะมีลูกแล้ว คิดว่าจะแก้ปัญหานี้ไงถ้าเกิดกรณีที่เราต้องเจอปัญหานี้คุณแม่ครับ เป่ายิงฉุบ เป่ายิงฉุบนะลูก นะในการแก้ปัญหาเนี่ยนะครับ ท่านคิดว่า เวลาเราแก้ปัญหา คนที่เขามีส่วนร่วมกับปัญหานั้นเนี่ยเขาควรจะได้เข้ามามีส่วนร่วมในการตัดสินใจไหมฮะ ควรเนาะ พ่อบอกว่า เอาอย่างนี้แล้วกันลูก นะ ในเมื่อพ่อจะแบ่งให้คนละครึ่งเนี่ย ลูกแต่ละคนก็ไม่ยอม เอาเป็นว่าพ่อจะให้ลูกแบ่งเค้กกันเองก็แล้วกัน นะ แต่พ่อก็กำหนดเงื่อนไขคล้ายๆแบบที่ทางนะครับเพื่อทางเพื่อนของเราเนี่ยได้นำเสนอมาแต่แทนที่จะเป่ายิงชุบเนี่ยพ่อ ก็บอกว่าพ่อก็หยิบเหรียญบาทมานะเหรียญบาทมันมีหัวกับก้อยถูกไหมฮะ พ่อก็บอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวพ่อจะโยนหัวโยนก้อย นะครับ แต่ไอ้การโยนหัวโยนก้อยนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นการที่จะตัดสินว่าเฮ้ยใครชนะได้เค้กก้อนใหญ่ใครชนะได้เค้กก้อนเล็ก แต่ไอ้การโยนหัวโยนก้อยตรงนี้เนี่ยใครที่ชนะในการโยนหัวโยนก้อยนะครับ จะเป็นคนตัดเค้กก่อนจะได้เป็นคนตัดเค้ก ส่วนคนที่แพ้ในการโยนหัวโยนก้อยเนี่ยจะเป็นคนเลือกเค้กก่อนเป็นคนแรก นะปรากฏว่าพอโยนหัวโยนก้อยพี่ชนะพี่เป็นคนตัดเค้กก่อน และน้องจะเป็นคนเลือกเป็นคนแรก ถ้าเกิดท่านเป็นพี่ท่านจะตัดเค้กก้อนนี้ยังไงฮะ เท่ากัน ทำไมแบบเรียกว่าไม่วัดดวงเลยนะตัดแบบเรียกว่า3/4แล้วกันเผื่อน้องจะมาเลือกไอ้ตรง1/4ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นนะครับก็สุดท้ายแล้วเนี่ยพี่ก็ตัดเค้ก ครึ่งหนึ่งเพราะ ฉะนั้นเวลาที่น้องเลือกเนี่ยน้องก็เลือกชิ้นไหนก็แล้วแต่สุดท้ายก็ได้เท่ากันถูกไหมฮะความรู้สึกมีส่วนร่วมเนี่ยมันแตกต่างกันการยอมรับมันก็แตกต่างกัน นะ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเห็นว่าปัญหาบางอย่างเนี่ย เราแก้ตรงๆอาจจะไม่ได้นะเราอาจจะต้องมีการพลิกแพลงบ้างหรือการมองอะไรในมุมมองที่มันนอกกรอบบ้างอย่าไปยึดติดกับประสบการณ์เดิมๆนะฮะโอเคนะครับ